สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ตัวแอนโทนี กอร์ดอนเข้าสู่ทีมภายในเดือนสิงหาคมนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้มาตอบคำถามแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่อข้อสอบถามว่าที่ตัวของเขารู้เกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลว่าสุดท้ายแล้วดีลการย้ายทีมในครั้งนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงตามที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากได้ตั้งความหวังเอาไว้หรือไม่ โดยล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ Daily Betfair โดยยืนยันว่าตัวของเขานั้นถูกแฟนบอลลิเวอร์พูลสอบถามเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนเข้ามาอย่างมากมายโดยเขากล่าวว่าที่ผ่านมานั้นตัวของผมก็ได้รับคำถามมากมายที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนแต่ผมก็ได้ตอบคำถามกลับไปยังแฟนบอลลิเวอร์พูลเหล่านั้นไปว่าลิเวอร์พูลมีการพูดคุยการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนแบบจริงจังเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งตัวผมก็เคยออกมาย้ำเรื่องนี้ไปแล้วหลายรอบและในเดือนกรกฎาคมที่เพิ่งผ่านพ้นไปนั้นลิเวอร์พูลไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่เป็นรูปธรรมในเดี๋ยวนี้ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากผมจะบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่ได้เข้าใกล้อะไรเลยกับดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ข่าวอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับดีลนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขค่าตัวหรือการอนุญาตให้ตัวของนักเตะรายนี้สามารถย้ายทีมได้แต่สิ่งที่ผมสามารถยืนยันได้ก็คือลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจอย่างจริงจังและยังคงอยู่ในดีลนี้ลิเวอร์พูลรู้ดีว่าแอนโทนี กอร์ดอนคือปีกที่ยอดเยี่ยมแต่พวกเขาลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินค่าตัวจำนวน 80 ล้านปอนด์ให้กับปีกที่ยังไม่มีประสบการณ์มากนักกับทีมชุดใหญ่แต่อย่างไรก็ตามดูว่าแอนโทนี กอร์ดอนนั้นจะพร้อมเป็นอย่างมากที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลและต้องการให้ดีลนี้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดแต่ก็ถือว่าดีลนี้เป็นดีลที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากเพราะทั้งสองทีมยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวกันได้และถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มันจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นแต่ตัวของผมนั้นก็ไม่สามารถระบุช่วงเวลาที่ชัดเจนว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนกันแน่สรุปก็คือจากข้อมูลใหม่ของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงมีโอกาสในดีลนี้และการย้ายทีมก็มีโอกาสเกิดขึ้นภายในเดือนสิงหาคมนี้เลยนะฮะ ด่วนโจ โกเมซพิจารณาการย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังไม่พอใจที่กลายเป็นตัวแถมในดีลการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอน โจ โกเมซนะครับกองหลังสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลที่ถูกระบุว่าณตอนนี้ตัวของคนนั้นกำลังแสดงความหงุดหงิดออกมาอย่างชัดเจนหลังจากที่ตัวของคนนั้นถูกลิเวอร์พูลจับเป็นตัวแถมในดีลการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนทำให้ตัวของคนนั้นมองว่าอาจจะไม่มีอนาคตภายในทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในยุคของอาร์เนอ สล็อตอีกต่อไปแล้วและณตอนนี้ตัวของคนนั้นก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วง 4 สัปดาห์สุดท้ายของตลาดการซื้อนักเตะหน้าร้อนนี้นะฮะ โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของ The Telegraph สื่อที่มีความน่าเชื่อถือของเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาอ้างว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นแสดงความชัดเจนที่จะปล่อยตัวโจโกเมสไปให้กับนิวคาสเซิลเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยตั้งราคาการย้ายทีมในครั้งนี้เอาไว้ที่ 45 ล้านปอนด์และได้แนบตัวของโจโกเมสนั้นไปเป็นหนึ่งในเงื่อนไขการเซ็นกับแอนโทนีกอร์ดอนอย่างไรก็ตามข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของโจโกเมสและแอนโทนีกอร์ดอนนั้นล้มเหลวเนื่องจากนิวคาสเซิลสามารถหาเงินเข้าสู่สโมสรได้ทันและรอดพ้นจากการถูกลงโทษตามกฎ PSR แต่อย่างไรก็ตามนะครับฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่อีกครั้งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าโจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะพิจารณาการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และก็ดูเหมือนว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมแล้วที่จะปล่อยตัวโจโกเมสออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ โดยทางด้านโจโกเมสนั้นก็ไม่พอใจที่ตัวของเขานั้นถูกลิเวอร์พูลจับให้เป็นตัวแถมในดีลการย้ายทีมของแอนโทนีกอร์ดอนและตอนนี้ตัวของเขานั้นก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลและในตอนนี้ก็ดูว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังกลายเป็นทีมที่สามารถตอบสนองการย้ายทีมของกองหลังในวัย 27 ปีรายนี้เป็นอย่างมากและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่เวสต์แฮมเป็นทีมที่อยู่ในกรุงลอนดอนซึ่งครอบครัวของโจโกเมสก็พักอยู่อาศัยอยู่ที่นี่ทำให้มีความเป็นไปได้ที่โจโกเมสอาจจะเลือกย้ายกลับมาทำงานใกล้บ้านของเขาอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ยินยอมที่จะปล่อยตัวโจโกเมสออกจากทีมไปในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนแม้จะรู้ดีว่าต่อจากนี้ไปน่าจะมีอีกหลายสโมสรเข้ามาแสดงความสนใจในการย้ายทีมของโจโกเมสกองหลังรายนี้และลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้มาตรการการตั้งราคาขายเบื้องต้นที่จำนวน 45 ล้านปอนด์หลังจากที่เคยเสนอนักเตะรายนี้ให้กับทางนิวคาสเซิลและด้วยค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ก็ทำให้เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นราคาที่ไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่นักสำหรับหลายๆทีมที่อยากจะได้ตัวกองหลังลิเวอร์พูลรายนี้ไปร่วมทีมนะฮะ ด่วนเจมส์เพียรยืนยันอาร์เนอร์สล็อตกำลังพิจารณาให้จาเรลคอนซาเป็นกองหลังตัวจริงแทนที่ของอิบไรมาโกนาเต้ในฤดูกาลหน้าเจมส์เพียรนะครับสายข่าววงในชื่อดังของลิเวอร์พูลก็ได้มาอัปเดตข่าวล่าสุดที่อาจจะเป็นข่าวช็อกสำหรับแฟนๆของอิบไรมาโกนาเต้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสหลังมีรายงานออกมาว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังพิจารณาอย่างเข้มข้นสำหรับการเลือกนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวจริงในการยืนจับคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ในฤดูกาลหน้าและก็ดูว่าในตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นกำลังพึงพอใจกับผลงานที่เป็นรูปธรรมของจาเรลคอนซาเป็นอย่างมากและอาจพิจารณาให้กองหลังดาวรุ่งรายนี้เป็นตัวเลือกแรกภายในทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าไปเลย โดยจาเรลคอนซานะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและแสดงเห็นถึงพัฒนาการที่ก้าวกระโดดในฟอร์มการเล่นของเขา โดยเฉพาะในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่กองหลังในวัย 21 ปีรายนี้นั้นโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างสุดแข็งแกร่งและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนืออาร์เซนอลไป 2-1 ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้เองนั้นก็ไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ผ่านมาฉะนั้นก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นถูกนำมาเปรียบเทียบและให้เห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเจมส์เพียสสายข่าววงในชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือจาก The Atlantic ก็ได้มายืนยันข้อมูลล่าสุดว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาให้จาเรลคอนซาเป็นกองหลังตัวหลักของลิเวอร์พูลและจะส่งลงเล่นร่วมกับเวอร์จิล ฟานไดค์ในฤดูกาลหน้าในฐานะกองหลังกู้หูตัวจริงและจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าอาร์เนอร์ สล็อตนั้นกำลังพึงพอใจกับฟอร์มการเล่นของกองหลังในวัย 21 ปีรายนี้เป็นอย่างมากและพร้อมปั้นให้กลายเป็นนักเตะที่โด่งดังและเป็นคนสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้ต่อไป โดยเจมส์เพียร์สนะครับยังยืนยันต่อไปว่านี่อาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้นั่นก็เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องและการไม่ถูกส่งลงสนามมากเท่าไหร่นักในระยะหลังๆก็กำลังจะทำให้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้นั้นเสียเครดิตในทีมของอาร์เนอร์สล็อตแต่อย่างไรก็ตามอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองอีกเล็กน้อยก่อนที่จะจบช่วงปรีซีซั่นและถ้าหากตัวของคนนั้นไม่สามารถโชว์คลาสอันยอดเยี่ยมออกมาให้เห็นได้แล้วก็มีโอกาสนะครับที่ตัวของคนนั้นจะถูกจับนั่งเป็นตัวทดลองให้กับนักเตะรุ่นน้องอย่างจาเรลคอนซ่าไปแบบยาวๆเลยก็เป็นไปได้ ฟาบิโอ คาร์วัลโญมั่นใจพร้อมสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ฤดูกาลหน้ามันแน่ฟาบิโอ คาร์วัลโญนะครับกองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมล่าสุดที่พบกับอาร์เซนอลซึ่งเขาสามารถทำประตูได้อย่างสวยงามคาร์วัลโญเปิดเผยว่าเขาตั้งเป้าที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าและพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงภายในทีม คาร์วัลโญกล่าวถึงผลงานในเกมพบกับอาร์เซนอลของตัวเองว่าเรารู้ว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่เราก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เราพยายามปรับตัวเข้ากับวิธีการเล่นของพวกเขาแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองและแนวคิดที่ผู้จัดการทีมพยายามปลูกฝังให้กับเราวันนี้เราแสดงเห็นแล้วว่าเราสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยการยึดมั่นในแผนการเล่น นอกจากนี้แล้วนะครับคาร์วัลโญยังกล่าวถึงการทำงานร่วมกับอาร์เนอร์สล็อต ผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าเขาต้องการให้ผมเล่นเกมรับก่อนเป็นอันดับแรกเขารู้ว่าผมมีคุณสมบัติอะไรบ้างเป็นเรื่องที่ดีที่มีใครสักคนคอยให้คำแนะนำและสนับสนุนผมอยู่เสมอผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขา เมื่อถูกถามถึงอนาคตของตัวเองคาร์วัลโยตอบอย่างมั่นใจว่าแน่นอนเป้าหมายของผมคือการได้อยู่ที่นี่กับลิเวอร์พูลต่อไปไม่ใช่แค่สำหรับผมเท่านั้นแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนเรามีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจและเราจะเริ่มต้นจากตรงนั้นตราบใดที่เรายังคงทำงานหนักนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้นะที่กำลังเข้าฝักและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองคาร์วัลโยมีโอกาสเลยครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอนนะฮะ มีวันนี้พ่อบอสให้แข้งลิเวอร์พูลโต้คอรหาด้อยค่าเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้ด้อยค่าแข้งลูกหม้อของลิเวอร์พูลเขาชี้แจงนะครับหลังถูกข้อครหาใช้คำด้อยค่าเจอร์เก้นคล็อปอดีตบอสผู้มีพระคุณด้วยการบอกว่าเขามีความสุขมากกว่าภายใต้การทำทีมของนายใหญ่คนใหม่อาร์เนอ สล็อต เคอร์ติส โจนส์นะครับมิดฟิลด์เลือดผู้ดีเปิดประเด็นเอาไว้สำหรับสัปดาห์ก่อนเมื่อเขาบอกว่าเขารู้สึกดีกว่าที่เคยเป็นด้วยสไตล์การเล่นของโค้ชคนใหม่ชาวฮอลแลนด์นั้นเข้ากันกับเขาพอดี อย่างไรก็ตามครับล่าสุดดาวเตะในวัย 23 ปีก็ได้มาแก้ต่างคำกล่าวหาที่ไม่ให้เกียรติเจ้านายเก่าชาวเยอรมันเจอร์เก้นคล็อปโดยเปิดเผยหมดใจถึงสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปมอบเอาไว้ให้กับเขาเส้นทางอาชีพจนมีทุกวันนี้ได้ ปรัชญาพื้นฐานยังคงเดิมเสมอมาเราอยากจะทำงานหนักวิ่งเพลสครองเกมกันเป็นทีมนั่นคือสิ่งที่ผมคิดและถูกตีความผิดไปเล็กน้อยเคอร์ติส โจนส์กล่าวผ่านกับสื่อหลังจากเกมปรีซีซั่นที่ชนะอาร์เซนอล 2-1 เมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาผมอยากจะบอกเอาไว้ตรงนี้ผมเห็นสิ่งต่างๆที่มันเหมือนกับว่าผมไม่ให้ความเคารพแต่เจอเก้นรู้อยู่แล้วว่าผมไม่เคยเป็นเด็กนิสัยแบบนั้นเขารู้ว่าผมรักเขามากขนาดไหนผมรักสตาฟโค้ชทุกคนขนาดไหน เรื่องมันก็แค่ผมบอกว่าผมเล่นอย่างไรในตอนนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเขาช่วยมอบรูปแบบความคิดและความเชื่อมั่นในตัวเองว่าผมเป็นเด็กที่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้อีกผมไม่ใช่แค่นักเตะในทีมผมเป็นคนที่ไว้ใจได้ผมไม่อยากจะเอาอะไรจากเขาไปแล้วปล่อยผ่านไปเฉยๆ รู้ไหมกี่เกมที่ผมได้ลงเล่นทั้งหมดนี่เป็นเพราะเขาให้โอกาสผมอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่มีคนบอกผมว่าควรจะย้ายแบบยืมตัวหรือผมจะต้องย้ายสโมสรแล้วเขาก็เป็นคนที่อยู่ตรงนี้อยู่กับผมตลอดเวลา ทั้งนี้นะฮะเคิร์ติส โจนส์ก็ได้ลงสนามกับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการ 133 เกมโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกลงเล่นไป 86 เกมในลีกหลังจากประเดิมชุดใหญ่เมื่อปี 2019 โดยซีซั่นก่อนเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น 23 เกมเกือบเทียบเท่าสถิติสูงสุด 24 เกมเมื่อซีซั่น 2020 ถึง 2021 นะฮะ โดมินิก โซบอสไลเหมาะในตำแหน่งไหนแฟนลิเวอร์พูลตีกันยับหลังเกมชนะอาร์เซนอลตำแหน่งไหนที่เหมาะสมดราม่าบังเกิดแล้วนะครับเมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลโต้เถียงกันเองในสื่อโลกโซเชียลมีเดียต่อตำแหน่งการเล่นที่เหมาะสมที่สุดของพ่อรูปหล่อโดมินิก โซบอสไลหลังจากเกมอุ่นเครื่องแมตช์ชนะอาร์เซนอลได้2-1นะครับ ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน สล็อตมีผลงานที่ดีมากในเกมสำหรับอาร์เซนอลโดยพวกเขาหยุดสถิติไม่แพ้ใครในการลงเล่นแมตช์อุ่นเกือกของเดอะกันเนอร์ได้สำเร็จในเกมที่ลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ฟิลาเดลเฟียเพนซิลเวเนีย สำหรับเกมในวันนี้นะฮะกุนซือชาวฮอลแลนด์ใช้งานโดมินิก โซบอสไลเป็นนักเตะหมายเลข6โดยที่วาตุรุเอนโดดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนแล้วค่อยถูกส่งลงสนามในช่วงต้นครึ่งหลังแทนเคอร์ติส โจนขณะที่กองกลางดีกรีทีมชาติฮังการีอยู่ในสนาม 72 นาทีก่อนเปิดทางให้สเตฟานบาสติกลงสนามนะฮะ อย่างไรก็ดีแม้หงแดงจะมีฟอร์มที่น่าประทับใจแต่หลังจากจบเกมก็มีวายที่สาวกหงแดงจะโต้เถียงกันในสื่อโลกโซเชียลมีเดีย เนื่องจากมีความคิดเห็นต่างต่อตำแหน่งที่เหมาะสมของโซบอสไล โซบอสไลมองดูเป็นนักเตะหมายเลข6ที่แท้จริงนะเขามีความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆแฟนลิเวอร์พูลรายหนึ่งระบุก่อนถูกอีกรายแย้งว่าโซบอสไลเป็นหมายเลข6เนี่ยนะมันไม่ใช่การใช้เงินที่ดีเลยอย่างไรก็ดีอีกรายก็ระบุว่าโซบอสไลเป็นหมายเลข6ที่มองดูแล้วยอดเยี่ยมมาก ขณะเดียวกันแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เห็นแย้งก็โพสต์ว่าเราเสียเงินกับคุณภาพของเกมรุกของเขาด้วยการให้เขาเล่นต่ำลงไปหรือ เราต้องการกองกลางตัวรับผมไม่อยากเสียเวลาเห็นแมกกาหรือดอมเล่นเป็นตัวต่ำถัดมาแฟนบอลอีกรายระบุว่าเขาไม่ใช่กองกลางตัวรับอย่างแน่นอนมันจะเป็นการทิ้งขว้างคุณภาพของเขา ส่วนอีกรายก็เห็นตรงกันว่าไม่ใช่กองกลางตัวรับตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาก็คือหมายเลข8ต่อประเด็นดังกล่าวนะครับเบนซ์คอตแชกนักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าโซบอสไลเล่นเป็นกองกลางตัวรับมาก่อนแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน ผมเองยังคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์ตัวรับเช่นเดิมแต่โดมินิก โซบอสไลก็เป็นตัวเลือกที่ดีในตำแหน่งนี้เขาชนะการเข้าปะทะมากที่สุด2ครั้งในเกมพบกับอาร์เซนอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเขาผ่านบอลสำเร็จถึง 94% เลยนะเขาเล่นเป็นกองกลางตัวรับให้กับทีมชาติฮังการีด้วยเขาคุ้นชินกับกองกลางตัวรับมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนแล้ว ตำนานลิเวอร์พูลกระตุ้นทุกคนในสโมสรต้องช่วยหนุนหลังสล็อต จอห์นบาร์นนะครับอดีตปีกระดับตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลยักแย่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษออกมาเรียกร้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องในทัพหงส์แดงช่วยกันสนับสนุนการทำงานของอาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ชาวฮอลแลนด์ในการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้า จอห์นบาร์นกล่าวว่าเราได้เห็นเขามาแล้วเมื่อตำนานอย่างอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เคนนี่เดกลิสและอาร์แซน เวนเกอร์จากไปมันค่อนข้างแย่นิดหน่อย เพราะพวกเขาเป็นผู้จัดการทีมที่โดดเด่นมาตลอดหลายปีและหลายคนจะเกิดคำถามสำหรับคนที่เข้ามาแทนที่ ผมอยากกระตุ้นให้แฟนๆและนักเตะลิเวอร์พูลสนับสนุนอาร์เนอ สล็อตแต่เขาและทีมสตาฟโค้ชก็ต้องแสดงความเคารพ รวมถึงฝีไม้ลายมือให้ทุกๆคนได้เห็นเหมือนกับที่เจอร์เก้นคล็อปเคยทำผมหมายความว่าสล็อตและทีมงานต้องทำในสิ่งที่เขาพูดเขาต้องการทำงานในแนวทางที่แน่วแน่ชัดเจน แน่นอนว่าพวกเขาจะทำมันเพราะพวกเขามี character ที่ยอดเยี่ยมสล็อตได้งานนี้พวกเขาทำได้ดีกับเฟเยนูร์ดและมีแนวทางของตัวเองเขาไม่สามารถเดินตามรอยเจอร์เก้นคล็อปได้เพราะเขาคือคนละคนกันและเขาก็จะต้องข้ามเจอร์เก้นคล็อปไปให้ได้อีกด้วยด้วยวิธีของตัวเองแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะทำให้ทีมเล่นสไตล์ที่คล้ายคลึงกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันทั้งหมดและสล็อตก็ต้องเป็นตัวของตัวเองที่สำคัญที่สุดเราต้องเคารพและให้เกียรติสิ่งนั้นรวมถึงคอย support เขาในทุกๆมิติอีกด้วย ฮาวิเลียตตั้งเป้ายึดตำแหน่งตัวจริงลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตฮาวิเลียตนะครับ playmaker ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยืนยันว่าตนเองต้องการลงสนามเป็น 11 คนแรกในทัพหงส์แดงยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างอาร์เนอ สล็อตในฤดูกาลหน้า มิดฟิลด์ชาวอังกฤษในวัย 21 ปีกล่าวว่าผมรู้สึกว่านี่คือเวลาของผมที่จะก้าวต่อไปและบรรลุสิ่งที่ผมต้องการจริงๆผมคิดว่านั่นคือเป้าหมายต่อไปสำหรับผมผมมีความรับผิดชอบมากขึ้นและตอนนี้ผมก็คิดว่าผมดีพอในการรักษาตำแหน่งของตัวเองภายในทีมได้แล้ว ผมอยู่ตรงนี้อยู่ในทีมชุดใหญ่มาถึง 5 ปีแล้วและผมรู้สึกว่าที่นี่คือเวลาที่ผมที่จะเริ่มต้นจริงๆจังๆและผมบรรลุสิ่งที่ผมต้องการทำให้สำเร็จมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโตผมเคยเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษชุดยู 21 ปีมา 2-3 ครั้งแล้วและผมก็พร้อมสำหรับความท้าทายที่กำลังจะมาในฤดูกาลหน้า pre-season คราวนี้เรามีนักเตะอายุน้อยเยอะมากดังนั้นผมจึงอยากให้ความช่วยเหลือพวกเขาผมอยากให้พวกเขามาหาผมหากพวกเขามีอะไรจะพูดหรือมีคำถามเพราะผมเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนสำหรับเอเลียนนะครับย้ายจากฟูลแลมมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2009 โดยลงเล่นรวมทุกรายการไปถึง 119 เกมซัดไป 10 ลูกนะฮะกับอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นเองนะครับโคตรโหด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ